สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีรอบดึก ต่ายพับผ้าไปนำจ้ะพี่น้องคะ ลูกนอนแล้ว เสียงแม่นเว้นบ่ไอบัดนี้ <coughs> แม่ต่ายก็จะมา อัปเดตเรื่องอัน เรื่องเอ่อ เขาเรียกว่าไงล่ะเอ่ออุบัติเหตุของลีน่าเนาะจ้ะเนาะ ว่าไปฮอดไสแล้ว <coughs> ต่ายก็ได้คำตอบแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ อุบัติเหตุกับ ก็หว่าง ประมาณสองสามมื้อที่แล้วเนาะจ้ะ หนูก็ได้คำตอบมามื้อนี้ล่ะ ได้คำตอบมาว่า เขาได้รับแจ้งอัน การอุบัติเหตุแล้ว ที่หนูกรอกเข้าไปเนาะจ้ะแล้วก็เอ่อ แล้วก็ได้รับแจ้งว่า มีหยังแหน่หยังสิมีหยังเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างแม่นบ่ล่ะ แล้วเขาก็เอ่อเขียนเป็นคือจั่งเป็นใบยืนยันมาว่าเอ่อ จะมีการเอ่อเขาเรียกว่าหยังอะได้การ คือจั่งแบบการชดเชยน่ะพี่น้องเอ่อลีน่าสำหรับลีน่าเด้อจ้ะ ก็ จะได้การชดเชยทางประกันน่ะพี่น้อง แม่ต่ายก็ดีใจเพราะว่าเขาเขาตอบมาเอ่อแบบเร็วมากอะเราได้คำตอบเพราะว่าเขายืนยืนยืนยันแล้วว่าว่าเขาได้รับแล้วเขาก็ยืนยันว่าเอ่อ เอ่อลีน่ามีสิทธิ์ได้เอ่อสิทธิ์ของของลีน่าน่ะได้มีสิทธิ์เอ่อได้รับการชดเชยเนาะจ้ะเนาะการค่าเสียหายหยังหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่ล่ะจ้ะ แต่ <coughs> ได้ส่ำนี้แม่ต่ายก็รู้แล้วว่าเอ่อมันก็ต้องเอ่อ มีการเอ่อ ประกันเนาะจ้ะเนาะประกันเขามาช่วยเอ่อ ได้คำตอบเร็วมากเลยพี่น้องที่แม่ต่ายดำเนินการ ได้คำตอบเร็วมาก ได้คำตอบได้ข้อตัดสินเนาะจ้ะว่าเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ หนูก็ดีใจที่เขา อั่น รับ เอ่อ รับ เอ่อ ใบกระด้งกระดาษที่เรากรอกเข้าไปน่ะพี่น้อง แบบทันทีแล้วเขาก็ตอบมาให้เราภายใน ภายใน สองสามวันน่ะพี่น้อง เราก็ได้คำตอบแล้วจั่งซี้นะ ก็ ก็สู้สู้กันไปจ้ะพี่น้อง แต่ส่วนว่า เอ่อ เราจะได้ค่าประกันค่าชดเชยค่าเสียหายอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างซี้ว่าจะได้ แบบเป็นจำนวนเท่าจำนวนเงินหรือว่าจั่งใดจั่งซี้นะได้หลายปานใดนี่เรายังบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เขาก็คงจะ เอ่อ ติดต่อมาอีกอะพี่น้อง สืบสวนติดต่อติดต่อมาอีกจั่งซี้แต่เขาเขียนมาแล้ว เขาเขียนว่าคือจั่งเป็น beslut จั่งซี้น่ะ beslut ก็คือว่า เอ่อ ตกลงตกลงสิ้นสุดว่า เอ่อ เอ่อ ลีน่ามีสิทธิ์ เอ่อ รับอันนี้ได้เนาะจ้ะนะ รับการชดเชยเนาะจ้ะ มันก็ อุบัติเหตุเราก็บ่อยากให้เกิดขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่มันก็เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ อยู่กับมันให้ได้ล่ะพี่น้องคะ บ่ว่าแต่เด็กน้อยล่ะบ่ว่าแต่เด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่ อันใดก็ช่าง แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ดำเนินการแบบรวดเร็วน่ะพี่น้อง อย่าคอยอย่าอย่าอย่าชะลา เอ่อ รอช้าจั่งซี้นะพี่น้อง เราต้องฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ดแล้วก็ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวติดต่อ หนูดำเนินการตั้ง เดี๋ยว สามที่นะพี่น้อง ดำเนินการไปสามที่อะ เขาก็ตัดสินมาแล้วมันก็ เราก็ เอ่อ โล่งอกเนาะจ้ะ ว่าแบบบ่ต้องคอยนานว่าคำ คำการตัดสินว่าจะเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้น่ะ อันนี้เรารู้แล้วบัดนี้ว่าว่า ลูกเรามีสิทธิ์ต้องได้รับอันนี้แม่นบ่ล่ะ แต่ถามว่าจะได้จะได้รับมื้อใด หรือว่าจะเป็นแบบใดอิหยังจั่งซี้ หนูยังบ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เขาก็จะติดต่อมาอีก <coughs> เสื้อนี่ก็ติดเลือดนี่พี่น้องหนูเอาไปแช่ใส่น้ำเย็นแล้วก็เอาแล้วจั่งเอาไปซักมันจั่งออกพี่น้อง <coughs> มื้อหลังจากไปหาหมอมา หนูก็มาเช็กเสื้อผ้าลูกนั่นล่ะว่า อั่น หม้องใดหม้องใดแหน่มันเปื้อนอิหยังจั่งซี้น่ะ เปื้อนคราบเลือดอันใดแหน่จั่งซี้ มาเบิ่งอีกรอบเด้พี่น้อง หมวก ตรงหมวกลีน่าเนาะตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นคือจั่งขนสัตว์เนาะพี่น้องหม้องนี้นี่นี่ มีแต่รอย อั่น คราบเลือดนี่ อันนี้หนูก็ซัก แช่น้ำเย็นพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ แล้วก็ชุด ชุด เอ่อ กันหนาวนำก็เปื้อนคราบเลือดคือกัน มื้อนี้ก็เว้ากับ เอ่อ ลูกอยู่เว้ากับลีน่าอยู่ ถามซุมื้อล่ะพี่น้องว่า ถามลีน่าล่ะซุมื้อเป็นจั่งใด เอ่อ เป็นจั่งใดปากอิหยังจั่งซี้น่ะ <coughs> ลีน่าก็บอกว่า เริ่มดีแล้วอิหยังจั่งซี้นะนางก็ตอบของนางไปเนาะจ้ะ ก็ สู้สู้กันไปจ้า เดี๋ยวจักหน่อยลีน่าเขาก็เซา เซาเจ็บเซาไข้แล้ว <coughs> แล้วก็อยู่ในจดหมายนั้นเขาก็จะมีอีกแบบว่า ถ้าแผลจากอุบัติเหตุ เราก็มีสิทธิ์ อั่น กู้ กู้รื้อ รื้อฟื้นขึ้นมาอีกได้ เอ่อ อยู่ในประมาณห้าปีถึงสิบปีเนาะจ้ะ คือเช่นแบบว่ามันเป็นแผลแล้วมันเป็นแผล แผลยาวเลยจั่งซี้ แบบว่าจะ แล้วเราก็มีสิทธิ์กู้ เอ่อ คือจั่ง เอ่อ กู้เคสอันนี้ขึ้นมา เอ่อ เรียกร้องได้จั่งซี้นะ คือแบบว่าเป็นแผลเป็นแล้วเป็นแบบ แบบ ภายในห้าปีหรือสิบปียังมีแผลอยู่คือเก่าจั่งซี้นี่ เราก็มีสิทธิ์เรียกร้องได้ ก็ หนูก็เก็บใบกระดาษอันนั้นไว้อะจ้ะพี่น้องคะ สิ่งที่ดีนั่นก็คือถ้ามีเรามีอุบัติเหตุบ่ว่าอันใดบ่ว่าเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใหญ่แหละ ก็ดีมันก็ดีอย่างหนึ่งคือเรามีประกัน เอ่อ แล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าเราไปหาหมอไปตรวจเช็กจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นก็ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ สู้สู้ไปพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะแม่ต่ายจะเข้าไปนอนแล้วนี่จักหน่อย โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีเด้อจ้า มาเว้าส่ำนี้ให้พี่น้องฟัง สวัสดีจ้า